ถึงนะหอมก่อน
ส่วนที่สวนนงนุชพัทยาอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีมีการนำช้างแสนรู้ร่วมขบวนเทิดพระเกียรติพร้อมกับการแสดงรำถวายพระพรชุดพระเถรวาทเฉลิมราชจักรีวงศ์พร้อมด้วยช้างแสนรู้สองเชือกร่วมถวายพระพรเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีโดยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเข้าร่วมกิจกรรม
อีเธอ เข้าหัวแล้ว เข้าหัวจังขนาดเลย
มันอย่าความ
แค่จะคว่ำมันอยู่ฝั่งให้หน่อยหนึ่งแต่ผมคว่ำมันจะเพ คว่ำมาก กึ๊บ น่ะ กิ๊กมา
พอดครับ น้องพอดครับ น้องพอด น้องพอดคนเก่งกะ ว้ายน้องคมหน้าผาก น้องคมหน้าผาก เอ็นดูยามเนาะ